หมอก้องแจงด่วนตอนนี้ยังไม่มีใครเอาเปรยสงสารน้องในรูป ครั้งก่อนก็นึกว่าหมอก้องสรวิชสุบุญเตรียมสละโสดแล้วเมื่อมีภาพคู่กับสาวสวยในทริปที่ไปเที่ยวด้วยกันเมื่อเร็วๆนี้ แต่ล่าสุดหมอก้องได้ออกมาชี้แจงว่าทุกคนเข้าใจผิด ขอบคุณหลายๆท่านที่เอาใจช่วยให้เสียโสดสักทีนะครับ แต่จริงๆ คือเข้าใจผิดไปกันใหญ่เลยครับ น้องในรูปตอนนี้เหนือตอบคำถามมาก ห้าร้อยห้าสิบห้า จริงๆ คือลูกทัวร์ผมเองไปกันมาหลายครั้งจนเรียกว่าสนิทได้แล้ว สรุปคือตอนนี้ยังไม่มีใครเอาครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ทริปนี้สนุกมากสวยมากเดี๋ยวตัดคลิปมาลงให้ดูครับ ซึ่งทั้งเพื่อนๆ และแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนานว่าก็ตอบเป็นกลางๆไปสิกะคุณหมอว่าตอนนี้เป็นแค่ลูกทัวร์แต่ในอนาคตก็มีสิทธิ์เป็นแม่ของลูกเท่านี้ฝ่ายหญิงเขาก็ไม่เสียหายละ ฉันอุตส่าห์หักห้ามใจไว้ไม่ไหลถามแกนะหมอยังงงว่าแกไปมีแฟนตอนไหนวะทำไมข้าไม่รู้ ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุขใจหายหมดนึกว่าทิ้งกันซะและใบหน้ายิ้มพร้อมด้วยดวงตารูปหัวใจ ไม่ต้องแต่งหรอกให้อยู่ให้ป้ามองนานๆต่อไปแบบนี้แหละค่ะ และอื่นๆ